สวัสดีค่ะ วันนี้เซลเอ็มพาชมรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ปี 2020 ค่ะ ลูกค้ามองหารถตู้ใช้งานนะคะ รถใช้ภายในองค์กรเรียนเชิญเลยค่ะ มาด้วยสีบรอนซ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูกันไปรอบคันก่อน มีกันชนด้านหน้านะคะ ที่ต้องทำ ริ้วรอยทั่วไปนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมค่ะ ฝากระโปรงหน้ามีรอยหินกระเด็น มีเก็บงานนะคะ ตรงกันชนด้านหน้าค่ะ อันนี้น่าจะไปขูดกับกิ่งไม้นะคะ อันนี้กิ่งไม้ต้นไม้ที่เป็นรอย ขัด น่าจะออกไม่น่า ไม่เข้าเนื้อ ไม่เข้าเนื้อนะคะ ขัดออกค่ะ ตัวถังฝั่งขวาโอเคเลย ด้านหลังค่ะ มีรอยที่กันชนหลัง นิดหน่อยนะคะ ด้านซ้ายค่ะ ลองประตูบานเลื่อนสวยงาม ประตูบานเลื่อนไม่มีริ้วรอย ขอบตรงนี้นิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ โอ้ คันนี้เบาะ VIP สวยๆเลยค่ะ เบาะ3แถวนะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังจะเป็น3แถว ก็ถ้า3แถวตัวนี้ก็จะเป็น9ที่นั่งนะคะ รวมกับคนขับ แต่ผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ก็จะรวมเป็นทั้งหมด11ที่นั่งค่ะ แอร์เดิมค่ะ ดูประตูกันสักหน่อยนะคะ ช่วงนี้เซเอ็มจะลงรถตู้บ่อยนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ปรับราคาให้พิเศษเลยสำหรับรถตู้นะคะ ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาค่ะ ชายล่างโอเคค่ะ ด้านหลังกันค่ะ ดูน็อตฝาท้ายกันค่ะ ฝาท้ายสวยงามค่ะ มีรอยนิดหน่อยกับที่เป็นคราบดินนะคะ โดยรวมสวยค่ะ มีบุบตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ไปค่ะ เราดูหลังคากันค่ะ เซมพาปีนดูหลังคานะคะ ไปค่ะ เรามาดู เลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 138,766 กิโลเมตรค่ะ รถยนต์ปี 2020 นะคะ ปีนี้ปี 2025 รถยนต์ 5 ปีค่ะ ก็ใช้ประมาณนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลย ก็ปีละประมาณสักหมื่นสองหมื่นกว่าโลค่ะ ที่สำคัญเกียร์ออโต้ขับสบายไม่เมื่อยค่ะ นี่ขึ้นเขาลงเขาได้เลยนะคะ เป็นรถนำเที่ยวรถใช้ภายในครอบครัวใช้ภายในองค์กรของเราได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อออกห้างป้ายแดง แล้วก็ไม่ต้องรอของนะคะ <laughs> ใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราดูรอบถัดไปนะคะ ก็ รอบก่อนนี้ที่ไปเข้านะคะ อยู่ที่ 130,716 กิโลเมตรค่ะ ก็อีกประมาณ 2,000 กว่ากิโลนะคะ เข้าศูนย์อีกรอบหนึ่งค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใช้ระยะเขาตามรอบทุกประมาณ 10,000 โล ไปเราไปดูเครื่องกันค่ะ ฝากระโปรงสวยงามค่ะ โอเค จัดไปนะคะกับรถตู้ Commuter เครื่อง 2.8 เกียร์ออโต้ปี 2020 ราคาโปรเดือนนี้นะคะ มิถุนายน จัดเลยค่ะ ลูกค้าพิเศษมากมีแค่ 10 คันสุดท้ายนะคะ อยู่ที่ 995,000 บาทค่ะ 995,000 บาทนะคะ จากปกติราคาเรานะ อยู่ที่ เราดูฝากระโปรงเพราะว่าเจ้าหน้าที่เราจะเขียนไว้เลยว่าราคาเท่าไหร่นะ อันนี้เซลเอ็มไม่ได้จกตานะ คันนี้พลาดได้ไง ไม่ได้เขียนไว้ แหมเขินเลย ราคานะคะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะอยู่ประมาณ 1,125,000 โดยประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ พิเศษสุดๆ ลูกค้าโปรโมชั่นนะคะ 10 คันแรกสำหรับลูกค้าที่ออกรถที่ RDD Car Center ของเรานะคะ จะอยู่ที่ 995,000 บาทค่ะ จากราคาปกติค่ะ1,100,000 กว่าเลยนะคะ ทุบราคาเลย แต่ถ้าลูกค้ามาราคาแบบปกติเรานี่ก็ล้านกว่า ราคาพิเศษเลยนะคะ 995,000 บาทมาก่อนเป็นเจ้าของก่อนค่ะ มีไม่กี่คันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ธรรมดา แต่เกียร์ธรรมดาก็สวยไม่แพ้กันเลย เรียนเชิญลูกค้านะคะ คันนี้จอดที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ ชมยางกันนะคะ ยางเป็นของโยโกฮาม่าค่ะ สัปดาห์ที่ 12 ปี 2024 ค่ะ รุ่นนี้เป็น ฝาครอบนะคะ โอเคค่ะ ชมรถได้ทุกวันเลยนะคะ เปิดทุกวันเลยตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ รบกวนลูกค้านะคะ นัดหมายกันล่วงหน้าประมาณสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงค่ะเซลเอ็มมาบางทีเราไม่ได้อยู่ที่สาขานี้ค่ะ เรามีทั้งหมดตอนนี้มี 3 สาขานะคะ มีสาขาที่นี่ค่ะ เทพารักษ์สมุทรปราการและสาขาติดไบเทคบางนาค่ะ แล้วก็เปิดสาขาใหม่นะ อยู่ที่ สาขากาญจนาภิเษกค่ะ เส้น บางแคนะคะ เขตบางแค เบาะสวยๆ VIP แบบนี้ด้วย เกียร์ออโต้นั่งสบายนะคะ เลขไมล์ก็ 138,700 ค่ะ อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งกันได้เลยนะคะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ